มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปเลยก็เก่งขึ้นทุกที
สวัสดีครับ เรามาอยู่กับการแข่งขันการผจญภัยในสวนสนุก ที่ว่ากันว่ามีเหล่าด่านเครื่องเล่นสุดหิน รอคนเจ๋งๆมาพิชิตนะครับ ในวันนี้ใครจะเป็นผู้ที่เดินทางผ่านด่าน และถึงเส้นชัยได้เร็วที่สุดมาลุ้นกัน โอ้ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันกำลังเตรียมตัวแล้วครับ กติกาของเราผู้เข้าแข่งขันทุกท่านในวันนี้ต้องมีน้ำหนักตัวเท่ากัน ถ้าทางพวกเขาพร้อมแล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่ม มากันที่ด่านแรกด่านกระเช้าลอยฟ้าสูงสุดๆเสียวกันนะครับ ออกตัวไปแล้วครับ โอ้โหตามกันมาแบบติดๆ ต่อด้วยลอดอุโมงค์สายรุ้ง โอ้โหตามกันไปติดๆเลย เราไปรอลุ้นกันต่อที่ด่านที่สอง ด่านสไลเดอร์ ลื่นปรื๊ด และแล้วก็เป็นคุณลูกโป่งสีส้มที่ลื่นปรื๊ดไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยคุณลูกโป่งสีเขียวครับ ด่านนี้ยกให้คุณลูกโป่งสีส้มเป็นผู้นำชัยไปเลยครับ และก็มาที่ด่านสุดท้ายกันแล้ว โอ้ยมีทางแยกแบบนี้จะไปทางไหนกันล่ะครับเนี่ยซ้ายหรือขวา คุณลูกโป่งสีเขียวและคุณลูกโป่งสีส้มเลือกทางขวานะครับ โอ้ยเป็นเมืองหิมะเย็นสุดขั้วนะครับ โอ้โหหนาวถึงขั้นตัวแข็งกันไปเลยนะครับโอ้แต่เหมือนว่าพอแข็งแล้วจะเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับโอ้ยวิ่งฉิวไปเลยฟิว และแล้วก็ถึงเวลาตัดสินถ้าลอดข้ามอุโมงค์สายรุ้งไปได้เราจะได้รู้แล้วล่ะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เอาไงติดแงกแบบนี้ล่ะครับทำไมถึงลอดอุโมงค์ไม่ได้ล่ะครับเอาพยายามเข้า ว่าแต่คุณลูกโป่งสีชมพูของเราเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย คุณลูกโป่งสีชมพูเลือกไปคนละทางกับเพื่อนๆนะครับ โอ้ยทางนี้เป็นน้ำลอยตัวไปอย่างช้าๆแบบนี้จะทันเพื่อนๆไหมล่ะครับเนี่ยอ๋อแต่ไม่เป็นไรครับพยายามเข้านะครับ ขึ้นฝั่งมาแล้วครับจุดสุดท้ายจะผ่านอุโมงค์สายรุ้งไปได้หรือไม่มาลุ้นกัน และแล้วก็ ผ่านได้สบายบรือไปเลยครับ และผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือ คุณลูกโป่งสีชมพูครับ ส่วนคุณลูกโป่งสีส้มกับคุณลูกโป่งสีเขียวยังคงลอดอุโมงค์สายรุ้งไม่ผ่านเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ยังลอดได้อยู่เลยไม่ใช่หรอเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เรามาดูกันไหม คือว่าของเราข้างในอ่ะมีน้ำเพราะว่ามันมีฟองอยู่เห็นไหมเธอ
เป็นแข็งแข็งเป็นน้ำแข็ง
มันต่างกันแล้วของเรามันเล็กของเธอมันใหญ่งั้นเราลองมาเอาอันนี้เข้าสปริงกันเลยไหม มันเข้าได้ มันได้ ลูกสีเขียวมันเย็น มันเข้าไม่ได้ มันติด
ลูกที่เป็นน้ำแข็งมันใหญ่กว่า
ส่วนลูกที่เป็นน้ำมันเล็กกว่า207เอาให้ได้207นะ
โอเค
เหมือนกันไง เท่ากันแล้ว เย้ เท่ากันแล้ว มันไม่เท่ากันเลย อันนี้มันเตี้ยกว่า อันนี้มันสูงกว่า
มันแข็งแล้วมันก็สูงขึ้นเลยดูสิ มันลดลงมาถึงสีส้มแล้ว พอมันเป็นน้ำแข็งอยู่มันจึงอยู่สีเขียวอยู่ พอเอามาตากแดดมาลดลงเป็นสีส้ม โอเค ใส่ตุ๊กตากันดีกว่าไหม ใส่น้ำก่อน ต้องใส่น้ำนิดเดียวนะเดี๋ยวเวลามันพองตัวมันพองเยอะไง เย้ เย้900เราได้900แล้วนะ ตอนกลางคืนที่สนามหญ้าบ้านผม ยุงเยอะมากๆเลยครับ ผมอยากประดิษฐ์สเปรย์ที่ไล่ยุงได้ ป้องกันไม่ให้มันมาเกาะและก็ดูดเลือดของเรา ผมจะได้วิ่งเล่นแบบสนุกๆเต็มที่เลย ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ